ไทดเ้าที่นี่สถานีบ้านโป่ที่นี่สถานีบ้านโปชาชลาจะอยู่ด้านซ้ายของตวรถโปรดและวัตรบรกรตางๆนอันนี้ไปรหรือเปล่าครับตัวและโรดรวจสบสิของสัมภารของท่านที่เรียบร้อย่อดขึ้นหรืองได้ถ่ายรูปไว้ไหมฮะได้ถ่ายรูปไว้ไหมตัรถโดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่หนึ่ขณะนี้เป็น อยาใช้บริเวณปัญหาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อสอบของขบวนรถเป็นที่โดยนสาเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ รอรอรถจังกันรอรถจังกันนะ,ออะก็ขึ้นกันนั้นใกล้กว่าใกล้กว่า